คุณหรือเปล่าที่อยากจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม คุณหรือเปล่าที่อยากจะประสบความสำเร็จเรื่องเงิน คุณหรือเปล่าที่อยากจะมีสุขภาพที่ดี คุณหรือเปล่าที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดี คุณหรือเปล่าที่อยากจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ พูดอะไรก็ผู้คนได้ฟังแล้วประทับใจ รู้สึกมีความสุข ได้รับการถ่ายทอดความสุขจากคุณ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีชีวิตแบบนั้น ได้เป็นตัวเองที่ยอดเยี่ยมนะคะ ได้ใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน มีความสุขทุกขณะได้นะคะ อยากประสบความสำเร็จด้านไหน เอาเบอร์ของคุณมาโชว์ให้เรมี่ดู กดติดตามไปที่ ไลน์ at at k r u p r e m ครูเปรมนะคะ ไปคุยกันทักทาย ไปปรึกษาครูเรมี่เกี่ยวกับเรื่องของเบอร์ที่คุณใช้อยู่ ถ้าคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าเราอยากจะเป็นตัวตนที่ยอดเยี่ยม แต่มันยังไม่ใช่ มันรู้สึกติดอะไรอยู่ไหม เอาเบอร์มาโชว์ครูเรมี่จะให้คำปรึกษาฟรีนะคะ แล้วก็แอดเข้าไปเลยไปคุยกันนะคะสำหรับเบอร์ที่ใช้อยู่นะให้คำปรึกษาฟรี โอเคไหมคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะคุยลึกซึ้งว่าเออใช้เบอร์อะไรอย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยกันใน ไลน์ แอด ขอบคุณที่กดติดตาม ยินดีที่คุณจะได้เป็นตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในไลฟ์สไตล์ของคุณที่คุณต้องการ โอเคนะคะ ไว้เจอกันหน้าไลฟ์